น้ำแตงโมทำไมใส่ถุงเนี่ย
มันรูด มันหัว
มันหัวเหรอ เอาทำไมมันหัว โอ้ย มันหัวนี่ น้ำมันหัว <laughs> เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
มันรั่ว มันรั่ว
มันรั่วโอ้มันมันรั่วนึกนึกว่ามันหัว เดี๋ยวแก้วน้ำก็เอาใส่แก้วน้ำตัว น้องมาดาแอบพ่อมาเล่นน้ำ
วันนี้เราจะมาบีบลูกโป่งให้แตกค่ะ
ทำไมถึงบีบให้แตก
เพราะว่ามันมีน้ำค่ะ
มันมีน้ำเหรอ
เพราะว่ามีน้ำเราอะ สารเคมีค่ะ
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำอีหยังเนี่ย โอ้ย บ่แม่นน้ำเย็นเด้น่ะมาดาเหี่ยวใส่แล้วเด้น่ะ
บังจะเงี้ยว
บ่ได้เหี่ยวแม่นบ่ บ่แม่นเหี่ยวใส่แล้วบ่เนี่ยน้ำน่ะ
แอน
บ่กินบ่กินมาดาเหี่ยวใส่แล้วพ่อบ่กิน เย็นบ่เย็นสบายบ่ แอบพ่อมาเล่นน้ำน้องมาดา ผักอีหยังเนี่ยมาดา มันแม่นผักอีหยังเนี่ย ผักอะไร
ปัก ต้นอะไรก็ไม่รู้
ต้นอะไรเหรอ ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ส
ทำไมไม่รู้
ิ ก็ไม่รู้มันเป็นตัด อะไรอ่ะ
ทำไมไม่รู้เนี่ยต้นอะไร
ปักไหม
ผักอะไร
อ๋อ
ผักหอมเปรย์บ่
ปักหอมเปีย
ผักหอมเปรย์ <laughs> ผักหอมเปรย์เหรอ ใช่เหรอ มันแมนบ่แมนผักหอมเปรย์บ่
หมดแล้ว
แอบพ่อมาเล่นน้ำน้องมาดา ทำน้ำอะไรน่ะ ฮะ น้องมาดาทำน้ำอะไร
ให้มันเป็นตุงเลย
อะไรเนี่ยมันหัวแล้วมันหัวแล้ว
โอ้โห
มันหัวแล้วใช่ไหม
นี่มันเหมือนน้ำตาบัวไหมอ่ะ
เหมือนเหมือน
มันเหรอ
เหมือนน้ำฝักบัวเลย
อยากให้น้ำตาบัว อยากให้เป็นวะ
เฮ็ดเป็น แดดก็มาแล้วแดดก็ไล่มาได้แล้ว
วันนี้เราจะมาบีบลูกโป่งแล้ว
ฝนก็สิตกแล้ว
เข้าตาค่ะเข้าตา
เข้าตาเหรอ
ใส่ลูกโป่งเข้าตาค่ะ เฮ้ย
อุ้ย ฟงก็ตาแล้ว
เฮ้ย ย เฮ้ย จริงด้วยค่ะ
กินด้วยเหรอ
ไม่ใช่ เล่นลูกโป่งจริง
หรอ
จริงค่ะ มันเคยรู้จักไหมจริงอ่ะ
รู้จักสิ
จริงมันทำแบบไหน
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จัก
<laughs>
เอาเยอะๆนะ
โอเค เอาเยอะตรงไหน เอาเยอะประมาณไหน
เยอะๆเลย
เอาเยอะ